รถตู้รถ
ฝากไอ้นี่กลับบ้านได้ไหม
แม่เข้ากรุงเทพแม่เอาไปให้หนูที่กรุงเทพด้วย
กางเกงใหม่แล้วมันจะเปื้อนหรอวะ ไม่
กรอบรูปอ่ะ หนูเอาขึ้นเครื่องไม่ได้มันหนัก
โอ้โหโอ้ยโอ้ยแล้วกันคะ
เดี๋ยวแม่ไปกรุงเทพเมื่อไหร่แม่ก็เอาของไป
มันไส้มันไส้
แล้วก็โทรบอกหนู
ไม่ใช่หรอกเราไม่ค่อยซักกางเกงนะ
ค่ะ ฝาก
อ่ะพร้อม1 2 3
แถม1,000ขอบคุณนะคะ
1 2 3 1 2 3ไม่มีความพร้อม
เนี่ยพี่แอมให้1,000เนี่ย
จ๋า
จดไหม
จบแล้วสิอะไรนะ
ให้เดี๋ยวจดด้วย
โอเค ก็ นี่ครั้งแรกตอนที่หนูมาลำพูน ใช่ไหมครั้งที่3 แล้ว
โอ้ยมาบ่อยแล้ว
เขาถามลองเชิง ลองดูว่าแม่จำได้หรือเปล่าเพราะหนูว่าจำไม่ได้
<laughs>
อะไรนะ
หน้านี้
ครั้งแรกที่ไหนนะครับ ลี
อ๋อลี่อยู่ลำพูนเหรอ
ลีลำพูนแต่ไก่ลีอยู่ไก่
ฝนตก ไม่ตก และอันมาจุแล้วจ๋า
ขอบคุณพี่แอมด้วยนะคะ
อะไรนะ เล่าขวัญ
ฝัน
เล่าขวัญก็คือนินทา อ๋อเป็นคำน่ารักเนอะเล่าขวัญ หนูว่านั่งรถมาเล่าขวัญไก่โบอุ้ยหลายเรื่องมากเลย
เล่าขวัญ อ๋อเขาเล่าขวัญเล่าขวัญ
อ๋อร้องเพลงเพราะเหมือนพี่แอล ใช่ ใช่ใช่แต่ยังไม่ได้จะไปตามเขา อยู่ตรงนี้ก่อน
อยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไป
จะอะไรนะเรียกอะไรว่าเจ้าขวัญ
เล่าขวัญ
เล่าขวัญเล่าขวัญอ๋อคือนินทาชาวบ้าน ถ้าเกิดเล่าขวัญบ้าง คืออะไร
เล่าขวัญ
ถ้านินทาบ้าง
นินทา
เล่าขวัญพ้อง ได้แต่ว่าห้ามเวลาพูดคำว่า
นินทาพ่องเล่าขวัญพ่อง
เกี่ยวอะไรกับพ่อในห้ามใส่อารมณ์นะ ห้ามเน้นคำเน้นคำปุ๊บอุ๊ยหาเรื่องทันทีเลย จะอยู่กรุงเทพนะ ชื่ออะไรนะ อาย อายหรือไอเมื่อกี้ไม่พูดอายโอเค อายอายอายรู้อยู่อายคือพี่ ใช่โอ้โหเดี๋ยวเรียนรู้ยาวเลยนี่ ยาวเลยยาวเลยวันนี้มีคำว่า ห้อง เล่าขวัญ สวนปรุง สวนปรุงนี่น่าไปน่าเที่ยว ปีหน้ามาจัดที่ไหนจัดที่สวนปรุง
จัดที่สวนปรุงกูจะบ้า
วัดชื่ออะไร โอเค ถือว่าไม่ได้เกิดขึ้นขอบคุณนะครับขอบคุณทาง วัดป่าบุกด้วยนะครับที่ให้โอกาสหนูได้มาร้องเพลงที่นี่นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาเฝ้ารอหนูนะครับในค่ำคืนนี้นะครับไว้มีโอกาสพบกันใหม่นะครับฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับคอนเสิร์ตเดอะไรอันนะฮะวันที่ 12-13 กรกฎาคมนี้นะครับ ซื้อบัตรได้แล้วหรือยัง รอบที่2อะ รอบ2ยังเนาะรอบแรกเต็มแล้วยังไงก็เตรียมตัวไว้แล้วกันนะครับกับรอบที่2นะฮะแขกรับเชิญไม่ซ้ำเขาบอกว่าแขกรับเชิญไม่ซ้ำแล้วก็สนุกสนานแน่นอน นะครับตาตึงใจอย่างนี้ดีกว่า แม่อังว่าเชิญแม่อังไปด้วย โอ้โห
แขกรับเชิญ
เดี๋ยวไฟสปอตไลท์ส่องก็รู้
แขกรับเชิญ
แม่ขอจับมือหน่อย แม่อาย คือที่ไหนอะ แม่อายสะอื้น เป็นไรอะเสียใจเรื่องอะไร
แม่อายสะอื้น
ฝาง ลีจ้าจ้าจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณครับ
บายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ
เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้รับไหนพี่ๆเขาเล่นต่อนะครับขอบคุณครับ
แม่วางไว้นี่แหละเดี๋ยวหนูไม่ไปหลังเวที หนูไม่ได้ไปหนูอยู่นี่แหละ เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วค่อยไปพร้อมกัน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ไปใหม่อ่ะ หืม พาแม่ไปจับมือหน่อยอ่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแล้วหนูต้องกลับไปที่เชียงใหม่กับเจ้าเพราะหนูนอนอยู่ที่เชียงใหม่นะคะอยู่ใกล้ๆสนามบินนะคะห่างจากสนามบินแค่ นิดเดียวเองนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องบินเช้านะคะ8 โมงต้องบินแล้วนะคะก็เลยไปนอนที่เชียงใหม่นะคะ แม่ถือไหวไหมแม่ใครถือไหวไหมคะ ถือไหวนะ ไปหาลูกได้ไปหาลูกได้ปะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เจอกันกับหนูพรุ่งนี้ในไลฟ์สดมาลัยวันที่10นะคะเมืองทองธานีนะคะเดี๋ยวหนูกลับถึงบ้านประมาณเที่ยงนะคะเดี๋ยวหนูจะเปิดไลฟ์ช่วงพรุ่งนี้วันอะไรอะแม่ อังคารเหรอ วันนี้วันอะไรอะ ไม่พรุ่งนี้วันจันทร์พรุ่งนี้วันจันทร์เจอกันหนูในไลฟ์นะคะ ขอบพระคุณนะคะแม่ ถ้าเกิดว่าหนูกลับถึงบ้านไวก็อาจจะไลฟ์บ่ายแล้วถ้าเกิดว่า อาจจะไลฟ์รอบกลางคืนด้วยอ้าวพรุ่งนี้มาไลฟ์ขาดนิดหน่อยแม่เจอกันบ่ายๆแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะแม่นะอย่าลืมนะ